อ่ะเบอร์สามพร้อมนะคะครูส่งต่อไม้ให้แบบพรรคเบอร์ที่สามค่ะ ขอเชิญพรรคเบอร์ที่สามรบกวนปรบมือด้วยค่ะ
พร้อมรับใช้ด้วยหัวใจจะไกลจะไกลไปหาทันที เลือกคนทำงานต้องเบอร์สามคนนี้ กาเบอร์สามทันที โชคดีแน่ นอนเบอร์สามเบอร์สาม
มีเพลงประจำมีเพลงประจำพรรคด้วยค่ะเบอร์นี้
เบอร์สามเบอร์สาม
อ่าปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย
ก็เลือกสภานักเรียนเบอร์สามเบอร์สามและเบอร์สามตะโกนดังๆให้ดังทั้งโรงเรียนถ้าเธออยากเห็นรอยยิ้มในทุกเช้า ให้โอกาสเราได้ดูแลกัน โปรดเลือกเบอร์สามเบอร์สาม
อ่ะเวทีนี้เราจะส่งต่อให้กับพรรคเบอร์สามได้แสดงนโยบายและว่าบอกผู้ ผู้ที่จะต้องเลือกเราว่านโยบายของเราเป็นยังไงนะคะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฟิร์ส
เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดง
ดูกล้องดิอ่ะ โคตรเอียง มึงก็ตั้งดิ
โชว์ผู้นำขออภัยค่ะ
กูตั้งอยู่แม่งเอียงจัดเลย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงโชว์ผู้นำเชียร์จากพรรคเราพรรคกำลังเก้า Power Nine เบอร์สามค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพวกเราสองคนกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพรพิมพานะคะ มาจากห้าทับสองเป็นคณะกรรมการพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้งห้าทับสองนะคะ เป็นรองประธานคนที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ และสำหรับโชว์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ใช่โชว์เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะพี่มิ้ง
ใช่ค่ะ เพราะว่านี่ก็คืออีกหนึ่งในนโยบายของเรานะคะ ก็คือนโยบาย Lead ดี Leader ค่ะ
ใช่ค่ะ โดยพวกเรานะคะจะเปิดรับสมัครลีดโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหน มต้นมปลาย ตัวพ่อตัวแม่ก็สามารถมาสมัครได้ค่ะ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้โชว์ศักยภาพและความสามารถของตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานแข่งบอล งานปัจฉิม หรืองานต้อนรับแขกคนอื่น ๆ ที่มาโรงเรียนของเรานะคะ เราจะทำให้โรงเรียนเราเนี่ยมีความทันสมัยและก็ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็คือนโยบายที่หนึ่ง Lead ดี Leader อุ้ย พี่มิงคะ น้องจิวกับน้องกีตาร์นี่ถือธงอะไรเหรอคะเนี่ย
ก็คือธงสีรุ้งไงคะสื่อถึงความหมายความหลากหลายทางเพศค่ะ
เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพรรคเราเหรอคะ
ก็เพราะว่าพรรคเรามีนโยบายที่สองนะคะ ก็คือนโยบาย Open Heart ตัวมัมค่ะ เราจะเปิดพื้นที่โชว์ความสามารถของชาย แอล จี บี ที พลัสทุกคนนะคะ ให้กล้าแสดงออกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนพรรคพวกเราจะคอยสนับสนุนทุกคนค่ะ
อู้ เลิศเลยล่ะ
Feels
ต้องถือผ่านนี้เจ๋งไว้อ่ะ ไม่ตรงเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนิ้งนะคะ เป็นคณะกรรมการพรรคค่ะ
ไม่ต้องเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญค่ะ เป็นคณะกรรมการพรรคค่ะ
ยังตั้งอยู่
สำหรับนโยบายต่อมานะคะ คือพี่ช่วยน้องเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ โครงการนี้จะเปิดโอกาสให้พี่ๆ หรือเพื่อนๆ ที่ถนัดในแต่ละวิชา มาช่วยกันติว แนะนำและแชร์เทคนิคการเรียนกันค่ะ
โครงการนี้นะคะไม่ใช่โครงการที่เรียนอย่างเดียวเท่านั้น แต่เป็นโครงการที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีคือ พี่ดูแลน้องเพื่อนดูแลเพื่อน ทำให้ไม่มีใครจะเดินลำพังในเส้นทางการเรียนค่ะ ถ้าใครอยากเห็นโรงเรียนที่เรียนไปด้วยกันเก่งไปด้วยกัน อย่าลืมเลือกพรรคเบอร์สามด้วยนะคะ นโยบายต่อไปนโยบายที่ลอยคอรอคอยกระดาษห่อผ้าอนามัยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะ เป็นเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบน เป็นกรรมการนักเรียนค่ะ
พวกเรามีนโยบาย Paper for You ค่ะ สภาใส่ใจผ้าอนามัยใส่ห่อตามโครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ ที่เราจะนำกระดาษมารีไซเคิลรี ให้กลายเป็นกระดาษห่อผ้าอนามัยค่ะ
นอกจากนี้เรายังสามารถนำกระดาษที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ นโยบายนี้สร้างขึ้นเพื่อรณรงค์การนำมาค่ะ การนำกระดาษที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
และนี่นะคะคือตัวอย่างที่พวกเราทำ ถ้าอยากได้อยากใช้ก็ลองเลือกเบอร์สามดูนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะชาว พอว พวกเราสองคนมาจากพรรคกำลังก้าว Power Nine นะคะ อีกหนึ่งนโยบายที่คนต้องหยุดฟังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเมษามาจากม ห้าทับสองเป็นคณะกรรมการนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอิมมาจากม สี่ทับหกค่ะ เป็นคณะกรรมการค่ะ
อีกหนึ่งนโยบายที่พวกเราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือ School Story ค่ะ เป็นนโยบายที่ทางเราเนี่ยจะจัดให้คนที่มีความสามารถทางด้านอัดคลิป หรือว่าคลิปสั้นวิดีโอต่างๆเนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้กล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะโปรโมทโรงเรียนเราให้
ดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยค่ะ
โดยเราเนี่ยจะมีเกียรติบัตรสำหรับทุกๆคน แล้วก็คลิปวิดีโอที่ถูกใจพวกเราเนี่ยจะได้ลงเพจโรงเรียนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะเปิดโอกาสให้คนที่กล้าทำกล้าแสดงออกได้ได้แสดงออกต่อโรงเรียนเราด้วยนะคะ
เรียกพวกเราแล้วพวกคุณจะได้แสดงความสามารถในแบบของพวกคุณค่ะ อุ๊ยอิมด้านหลังเนี่ยเขาดีดกีตาร์อะไรกันหรอ
เราเข้าไปดูกันไหมพี่
เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปถามนโยบายของพวกเขากันนะคะ ว่านโยบายต่อไปเนี่ยคืออะไร
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมุกนะคะ จากม ห้าทับเจ็ดเป็นรองประธานพรรคคนที่สองค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อบาสนะครับ มาจากม ห้านะค่าครับ เป็นกรรมการพรรคครับ
และนโยบายที่เราจะพูดไปต่อไปนี้นะคะ ก็คือนโยบาย Funny Friday ค่ะ
Funny Friday นะครับ เราจะจัด cover dance การการโต้วาที ทุกวันศุกร์ทุกสิ้นเดือนนะครับ คนที่ชนะครับจะได้มงกุฎและสายสะพายเป็นรางวัลครับ
ในแต่ละเดือนเราจะจัดกิจกรรมไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนสนใจในกิจกรรมในนโยบายของพรรคเรา ฝากเบอร์สามพรรคกำลังก้าวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
Opa! Aperta o play!
สวัสดีครับ ผมชื่อลิขิตครับ มาจากสี่ทับสองครับ เป็นคณะกรรมการของพรรคครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อดิวครับ มาจากสี่สามครับเป็นคณะกรรมการพรรคครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกีตาร์ครับ มาจากสี่ทับสี่เป็นคณะกรรมการพรรคครับ และในปัจจุบันการแข่งขันฟุตบอลในโรงเรียนของเรานะครับ ยังมีการ เอ้ย ขอโทษครับ ยังมีเกมจัดแข่งขันและจัดเป็นครั้งๆ นักเรียนหลายคนมีความสามารถแต่ยังไม่มีเวทีให้พัฒนาหรือท้าทายตัวเองอย่างต่อเนื่อง พวกเราพรรคกำลังกากจึงขอเสนออุ๊ย ขอโทษครับ
อะไรวะ ตั้งใจ
ใช่ครับ พวกเราหัวใจสปอร์ต โดยจะมี Hay Day Roblox
เฮเด
Y วาย แปด ที่เราไม่จัดครับ
เราจะจัดเกมสามประเภทดังนี้นะครับ ก็จะเป็นเกม MOBA นะครับ ก็จะมี อาร์ วี เอ็ม แอล บี บี เกมที่สองนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวยิงปืนนะครับ ก็จะมี Free Fire พับ จี แล้วก็ Call of Duty ครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ขวัญใจวัยรุ่นฟุตบอลนะครับ โอ้โห Go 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 สองเกมเลยครับ คู่แข่งกันมาครับ เกมเปสกับ เอฟ ซี Mobile โอ้โห โคตรเวอร์อะครับ
ใช่ครับ และผู้ชนะนะครับ จะได้รับตำแหน่งแชมป์ประจำเทอมหรือ
Champion of the Year
ใช่ครั
โอ้โห
บ เราจะจัดตามความเหมาะสม และ ขอโทษครับและไม่กระทบต่อผลเวลาเรียนนะครับ แล้วก็นโยบายนี้เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้แสดงศักยภาพและสร้างพื้นที่กิจกรรมที่นักเรียน มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงครับ และพวกเราพรรคกำลังกากพร้อมผลักดันนโยบายนี้เพื่อให้เกิดขึ้นในโรงเรียนจริง ๆ ครับ เย้
มาซึ้งๆมามา มาขำๆไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการแบบว่าซึ้งๆค่ะ ก็คือนโยบายของเรานะคะ นโยบาย Memory in Mind เก็บรักใส่เล่มค่ะ ก็คือเราทางเรานะคะจะจัดเป็นหนังสือรุ่นทำเป็นเล่มให้กับนักเรียนชั้นม สาม และม หก ทุกคนค่ะ เพื่อเก็บความทรงจำดีๆก่อนจากกันค่ะ ถ่ายรูปค่ะ ยิ้ม เบอร์สาม ขอบคุณค่ะ
อ่ะนโยบายยังไม่จบนะคะ คั่นรายการแป๊บหนึ่งนะคะ นโยบายยังไม่จบเมื่อกี้นิดเดียว ตอนนี้นโยบายเริ่มใหญ่ขึ้นอ่ะเชิญต่อได้เลยค่ะ
นโยบายสุดท้ายของพรรคเรานะคะ ก็คือการสานต่อนโยบายของรุ่นพี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปฏิทินประจำเดือนนะคะ ที่เราจะแจ้งให้ชัดเจนในแต่ละวันของเดือนนั้นๆนะคะ มีกิจกรรมอะไรบ้าง เพื่อให้ชาวพูนเจริญนะคะ วางแผนชีวิตตัวเองได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อมาคือกิจกรรมประชาสัมพันธ์นะคะ เราจะประชาสัมพันธ์ทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าการเข้ามหาลัย ค่าย เก็บพอร์ตต่างๆนะคะ และอย่างสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ คือกิจกรรมสายรหัสค่ะ ที่เราจัดกันทุกปี ปีนี้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไม่เอา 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 ถ้าเอากาเบอร์สามถ้าเอากาเบอร์สามและเบอร์สามมาที่ว่าเร็วยังไม่เข้าลา เพราะว่า ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้เบอร์สามหน่อยค่ะ นโยบายอยู่ในใจไปแล้วนะคะสำหรับคนที่โดนใจ นโยบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมเอ่ยอะไรเอ่ย